สวัสดีค่ะ ตอนนี้รักอยู่ที่โครงการบ้านฟ้าเคียงดาว เก้า สี่ร้อย จังหวัดอ่างทองค่ะ ที่นี่มีทั้งหมด หกสิบหก ยูนิตด้วยกันนะคะ มีด้านหน้า สิบห้า ยูนิตนะคะ แล้วก็ด้านใน ห้าสิบเอ็ด ยูนิตค่ะนะคะ ด้านหน้า สิบห้า ยูนิต เราขายหมดแล้วนะคะ ตอนนี้มีด้านใน ห้าสิบเอ็ด ยูนิตค่ะ เดี๋ยวรักจะพาไปดูบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ ซึ่งเป็นบ้านตัวอย่างของเราที่เราตกแต่งพร้อมเข้าอยู่ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะค่ะ ตรงนี้นะคะ ห้าสิบเอ็ด ตารางวานะคะ ห้าสิบเอ็ด ตารางวาเป็นบ้านที่ตกแต่งพร้อมเข้าอยู่ ตรงนี้นะคะเป็นที่จอดรถนะคะ ที่เราปูกระเบื้องลงรถเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะค่ะ แล้วก็จัดสวนด้านหน้าเอาไว้ให้ค่ะนะคะ เป็นสวนด้านซ้ายด้านขวานะคะ ที่เราจัดแต่งเอาไว้ให้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็เช่นกันนะคะ เราจัดแต่งสวนเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็ยังมีพื้นที่โดยรอบตัวบ้านด้วยค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีพื้นที่โดยรอบตัวบ้านที่สามารถที่จะ ตกแต่งเพิ่มเติมได้ค่ะนะคะค่ะ อันนี้เป็นพื้นที่โดยรอบตัวบ้านแล้วก็ เดินท่อระบายน้ำไว้รอบตัวบ้านเลยนะคะค่ะ ค่ะ ตรงนี้เป็นถังบำบัดนะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่ด้านหลังนะคะ ที่สามารถต่อเติมเพิ่มเติมได้ค่ะนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของซักล้างที่เราปูกระเบื้องไว้ให้นะคะ มีก๊อกสนามปลั๊กไฟนะคะค่ะ อันนี้เป็นพื้นที่โดยรอบตัวบ้านค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นถังบำบัด น้ำเสียนะคะ ที่เรา ฝังลงไปใต้ดินค่ะนะคะค่ะ อันนี้พื้นที่โดยรอบตัวบ้าน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะค่ะ ข้างในตัวบ้านนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็เข้ามา ตรงห้องรับแขกนะคะ ห้องรับแขกนะคะที่เป็นบ้านตัวอย่างนะคะ เราก็จะจัดแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ มีโซฟาโต๊ะกลางชั้นวางทีวีค่ะนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของห้องรับแขกนะคะ พื้นเพดานนะคะ สูงประมาณ สามเมตรยี่สิบนะคะทำให้ห้องดูโล่งโปร่งมากๆเลยนะคะค่ะ ออกจากตรงนี้มาก็จะเป็นห้องครัวนะคะ นี่ค่ะจะมีห้องครัวนะคะที่เราทำเคาน์เตอร์ครัวเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะเคาน์เตอร์ครัวนะคะมีซิงค์ ล้างจานนะคะแล้วก็มีที่เก็บวัสดุอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในครัวเรือนนะคะแล้วเราก็ปูกระเบื้องเอาไว้ให้นะคะสามารถที่จะเก็บ วางของกินของใช้นะคะอุปกรณ์การทำครัวไว้ในนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าตรงนี้สะอาดนะคะปูกระเบื้องอะไรไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมห้องนอนกันนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนแรกนะคะ เป็นห้องนอนใหญ่ค่ะนะคะ ห้องนอนใหญ่จัดแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีผ้าม่านวอลเปเปอร์ มีเฟอร์นิเจอร์ครบชุดนะคะ ตู้เตียงโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ โต๊ะหัวเตียงนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งมีไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ตอนเช้านะคะ เปิดหน้าต่างออกมาก็สามารถรับลมได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ บ้านของเราอยู่ติดถนนใหญ่นะคะ สามารถเดินออกไปถนนใหญ่ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ตรงนี้เองนะคะ เราสามารถเดินออกไปถนนใหญ่ได้เลยค่ะนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องนอนใหญ่ที่ตกแต่งเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อจากห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะนะคะ มีห้องน้ำในตัวนะคะ ทำเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะค่ะ นี่ก็เป็นลายกระเบื้องอันใหม่นะคะ ที่เราทำจัดเตรียมเอาไว้ให้กับลูกค้าค่ะนะคะ มีฝักบัวนะคะ มีที่ใส่ สบู่แชมพูนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ภายในห้องน้ำนะคะ ตรงนี้มีที่กัน น้ำกระเด็นไปข้างนอกนะคะ แยกโซนแห้งโซนเปียกค่ะ มีสเต็ปห้องน้ำนะคะ พื้นกระเบื้องนะคะ เป็นกระเบื้องแบบกันลื่นนะคะ เป็นแบบสากนะคะ กันลื่น เวลาที่เราเท้าเปียกแล้วเดินเนี่ยก็จะไม่ลื่นค่ะ สุขภัณฑ์ที่ใช้ใช้ American Standard ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโถชักโครกที่ใส่กระดาษทิชชู่อ่างล้างหน้านะคะ แล้วเราก็ทำเคาน์เตอร์ สำหรับเก็บของเอาไว้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถเอาไว้เก็บอุปกรณ์ภายในห้องน้ำได้ค่ะนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำในห้องนอนใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนอื่นๆกันนะคะค่ะ ต่อมาก็จะเป็นห้องนอนที่สองนะคะ ห้องนอนที่สอง ที่ขนาด สามเมตรครึ่งคูณสามเมตรครึ่งนะคะ อันนี้เป็นสำหรับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ เราลงเตียงหกฟุตนะคะ สามารถนอนได้สองท่านสบายๆนะคะ วัสดุอุปกรณ์อะไรก็มีหมดแล้วนะคะ ตู้เตียงโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เฟอร์นิเจอร์เตรียมเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนที่สองนะคะ แล้วก็ไปห้องนอนที่สามนะคะ ห้องนอนที่สามออกหวานๆหน่อยนะคะ สำหรับอาจจะบ้านที่มี ลูกสาวนะคะ ห้องนอนนี้ก็เหมาะเลยทีเดียวนะคะ เราเตรียมเอาไว้ให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านวอลเปเปอร์เฟอร์นิเจอร์นะคะ ผ้าปูที่นอนนะคะ สีก็จะกลมกลืนกันทั้งหมดนะคะ เวลาที่ซื้อบ้านตัวอย่างนะคะ ก็จะได้แบบนี้ไปเลยนะคะ เราไม่ต้องมาจัดแต่งด้วยตัวเองเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ก็คือห้องนอนที่สามค่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งที่อยู่นอกห้องนอนนะคะ เอ่อ เราสามารถใช้ร่วมกันได้หรือว่าเวลาแขกไปใครมาก็สามารถใช้ห้องน้ำนี้ได้นะคะ ซึ่งมีวัสดุอุปกรณ์ครบทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะอาบน้ำหรือเข้าห้องน้ำสามารถใช้ห้องนอนห้องนี้ได้ค่ะ